สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ห้านะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับเป็นอ่า power นะครับของ อ่า Vortex นะครับ Vortex พันห้านะครับ ตัวนี้มาสองแท่นนะครับ มีบอสกับมีวอนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ บริษัทเดียวกันนะครับ อ่าตัวนี้เข้ามาสองแท่นนะครับ อย่างละหนึ่งแท่นนะครับ มือหนึ่งตัวนี้นะครับพันห้านะครับ จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมให้เช็คราคานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูราคานะครับ Vortex นี่ครับ มาดูราคามือหนึ่งนะครับ นี่ครับมือหนึ่งนะครับมือหนึ่ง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 นะครับหนึ่งหมื่นนะครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับสี่โอห์มอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหสามารถขับสิบแปด เป็นวัตต์แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวัตต์แท้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับสามารถขับสิบห้าได้ข้างละสองนะครับขับ horn ขับกลางแหลมได้หมดนะครับ ถ้าเป็นสิบแปดก็ข้างละหนึ่งนะครับไหวแน่นอนนะครับ เป็นวัตต์แท้นะครับพันห้านะครับ ตัวนี้นะครับมาแจ้งราคานะครับมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่น สามพันเก้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่นะครับเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ Botech นะครับ ตัวนี้นะครับ Botech นะครับ แต่ถ้าเป็น Vortex นะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ข้างในอันเดียวกันนะครับ เกียร์อะไรอันเดียวกันทุกอย่างนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับขึ้นบริษัทนะครับมันคนละปีพูดง่ายๆตัวนี้จะเป็นปีเก่าตัวนี้จะเป็นปีใหม่นะครับ แค่นั้นนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ได้นะครับ ไม่ซีนะครับ เครื่องตัวเดียวกันนะครับ ข้างในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถขับอ่า tweeter ก็ได้นะครับ horn ก็ได้นะครับ กลางแหลมก็ได้นะครับ เบสก็ได้นะครับ ได้ทั้งทุกสไตล์นะครับอ่า power จะเป็น U เดียวนะครับกำลังนะครับ พันห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอม เอส นะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ตัวบนที่ผมแจ้งนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพี่ที่ต้องการก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับ สินค้าของวันที่สามเดือนสิงหานะครับ วันนี้ก็ใส่เต็มๆนะครับ น่าจะประมาณเกือบห้าคลิปนะครับ ไล่ power ให้หมดนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะไล่พวกคอดีคิวต่อนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ สนใจนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาชมได้นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ อ่า เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีนะครับ อยู่ได้อีกนานนะครับ อยู่ได้อีกยาวนะครับ มาดูนะครับ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับ เดี๋ยวข้างบนผมเสียบไปแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม mono stereo bridge นะครับ ลูกค้าจะ bridge หรือ mono ได้หมดนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณออกอีกช่องนึงนะครับนะครับสัญญาณเข้าเส้นนี้ก็ได้ออกเส้นนี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงกลางจะเป็น bridge นะครับ อ่า ตัวนี้ซ้ายขวานะครับ ต่อ mono stereo เราก็ซ้ายขวาเราปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นสายดินนะครับนะครับ ต่อสายดินก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวนะครับ ตั้งเครื่องเลยนะครับ นี่จะเป็นทั้งเครื่องเลยนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับจะเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวผม on เครื่องนะครับตัวนี้ on แล้วนะครับ on แล้วนะครับใช้งานปกตินะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับว่า เออ เป็นไงบ้างนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าเสียงใสสะอาดแน่นอนนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ อ่าผม test ผม test แท่นอ่าแท่นบอสเทคนะครับใส่ปิ้งนะครับ นี่ครับ เม็ดเดียวนะครับ นะครับใสสะอาดนะครับมันจะเป็นขับอ่าฮอนนะครับสวิตเตอร์กลางแหลมนะครับได้หมดนะครับ นะครับปกตินะครับ นะครับ นะครับสายปิ้งนะครับรายละเอียดนะครับ สายปิ้งนะครับ
Lazada แปดแปดลดแรงสูงสุด หก ต่อ แปดถึงเก้า นี้
เสียงสายปิ้งนะครับ สำหรับพี่ที่ต้องการนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นี่ครับ สายปิ้งนะครับเรื่องน้ำเสียงนะครับ อ่าเจ็ดพันนะครับกับแปดพันเก้านะครับสายปิ้งนะครับ นะครับสายปิ้งนะครับ ใช้งานปกตินะครับทั้งสองแท่นนะครับแท่นบนนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแท่นล่างอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นแจ็คโฟนนะครับ นะครับ สวยๆนะครับใช้งานปกตินะครับใช้งานปกตินะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยทั่วไทยนะครับศูนย์ แปด สามนะครับเจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเสียงชัดเจนแน่นอนนะครับลูกค้านะครับท่านไหนที่ใช้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ครับพวกตู้ลำโพงนะครับ ดอกลำโพงนะครับอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับกำลังทยอยสินค้าลงนะครับมีเยอะนะครับตอนนี้นะครับ มีเยอะนะครับกำลังทยอยสินค้าลงให้ลูกค้านะครับตู้ออเดอร์แปดนะครับก็ใบละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับ พวกสายตู้สายอะไรโอ้โหเยอะแยะนะครับกำลังทยอยลงนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการก็กดไลค์กดแชร์ให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ